สวัสดีครับ ครับมื้อนี้นะครับ ผมช่างปิง โมดิฟาย นะครับ ครับมื้อนี้จะพามาเบิ้งนะครับ สปริงกาวนานะครับ ของแต่ละค่ายนะครับ ก็จะมีตามที่ผมเขียนไว้นะครับ ก็จะมีช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ ของชัดสปริงซิ่งนะครับ แล้วก็ช่างประสานนะครับ แต่ของเดิมนะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบนะครับ มันต่างกันตรงไหนนะครับ สปริงซีค่ายนี่นะครับ อืม อันนี้มาเบิ่งคร่าวๆนะครับ ทุกคนลองนะครับ ดูจากภาพแล้วต่างกันตรงไหนครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ นี่ จะมาเริ่มจากเดิมๆก่อนนะครับ โฟกัสล่ะ อ่ะ ซูมดีกว่า เดิมๆนะครับ นี่ อันนี้สปริงตัวน้อยนะครับ นี่สปริงตัวใหญ่นะครับ นี่ นี่ความใหญ่ของสปริงก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าน้อยนะครับ จับดึงได้ แล้วขาตรงนี้จะจะยาวนะครับ นี่คือเดิมๆนะครับ นะครับ คนที่เฮ็ดสปริงขายก้อนหมูกับอีบีชัดนะครับ นี่ เทียบกันนะครับ วงจะใหญ่กว่านั้นนึงครับสำหรับสปริงตัวน้อยนะครับ แต่ยาว ความยาวสั้นกว่าอันเดิมน้อยนึงนะครับ แต่ความใหญ่ใหญ่กว่าน้อยนึงนะครับ ส่วนสปริงตัวใหญ่นะครับ นี่ เส้นลวดมันจะใหญ่กว่านะครับ ตัวม้วนตรงกลางนี่จะเท่ากันนะครับ แต่ว่าขา ขาตัวดึงนี่จะสั้นกว่านะครับ นี่แข็งกว่านะครับ บัดนี้ก็ของซักบิ๊กนะครับ ตัวน้อยนี่ ตัวน้อยวงวงจะวงจะใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าเส้นลวดซ้ำกัน ความยาวสั้นกว่าน้อยนึงนะครับ สองค่ายนี่ก็ความยาวสปริงซ้ำกัน แต่ความใหญ่สปริง อื ซ้ำกันนะครับแต่ว่าของช่างบิ๊ก ม้วนสปริงจะสั้นกว่านะครับ บัดนี้ของช่างประสานนะครับที่เฮ็ดขายล่าสุดนะครับ ม้วนสปริงนะครับ ตัวเก่านะครับ ตัวน้อย กับตัวใหม่ ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับวงกับ เอ่อ ใหญ่กว่าน้อยนึงนะครับแต่ว่าเส้นลวดซ้ำกัน ความยาวซ้ำกัน บัดทีนี้เส้นใหญ่นะครับ เส้นลวดใหญ่ขึ้น แต่ว่า ความยาวซ้ำกัน แล้วก็ ตัววงนี่ซ้ำกัน จากในรูปก็ประเมินได้ว่านะครับ ช่างประสานจะทำ ค่าสปริงแข็งกว่าเก่านะครับ เจ้าเฮ็ด เอ่อสเปคความยาวของขาของ นะครับขาความยาวนะครับ ซ้ำกันกับของเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือความแข็งขึ้น แต่ส่วนสองค่ายนี้นะครับ ความแข็งนะครับแข็งขึ้น ลวดเส้นใหญ่ขึ้น แต่ว่าขา สั้นลงนะครับ นี่ ปีแรก นะครับสองปีแรกผมใส่ตัวนี้นะครับ สองปีหลังผมใส่ตัวนี้ นะครับ รถผมได้สี่ปีแล้ว แต่ว่า ที่เขาปีที่ห้าผมจะลองใส่ช่างประสานเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นแบบใด นะครับกำลังต้นกำลังปลายกำลังกลางนี่เป็นแบบใดนะครับมันต้องต่างกันแน่นอน นะครับ นี่ ขายาวขาสั้นที่ต่างกัน แต่ว่าสองตัวนี้ บ่ค่อยต่างกันนะครับ นี่ ชัดกับช่างบิ๊กนี่บ่ค่อยต่างกัน feeling ในการขับ ซ้ำกันนะครับแต่ว่าช่างประสานนี่เดี๋ยวผมลองมื้อนี้นะครับ ว่าจะเป็นแบบไรนะครับเพราะสเปค ของคาเนี่ย มันยาวซ้ำกันนะครับ แต่ว่าแข็งขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาลอง เดี๋ยวชมคลิปต่อไปครับว่าผม นะครับ จะมาอธิบายว่า feeling ในการขับนะครับ ระหว่างสปริง ชุดนี้นะครับขาสั้นกับสปริงขายาวนี่นะครับ ผลออกมาจะเป็นแบบไรนะครับเดี๋ยวมาลองติดตามนะครับ เดี๋ยวรอคลิปต่อไปเดี๋ยวผมมาเฉลยนะครับ ว่าตัวไหนที่บอกกับ รถผมนะครับ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ตัวเอ ครับผม อันนี้ก็ติดเทอร์โบจาก นะครับ ช่างบิ๊กเทอร์โบ แต่ว่าผมมาเดินท่อเองนะครับ ตู้แอร์ก็ ตู้แอร์เมืองย่าครับ ราคาเบาๆจับต้องได้แต่ว่า นะครับเราต้องมา เพิ่มเติมอย่างอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อความลงตัว โอเคครับ คลิปนี้ก็ ครับไปลองก่อนนะครับผม สวัสดีครับ